สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูยาง พันหกร้อยอายุสองปีนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำเนื้อหาต่อๆไปนะครับ ไปกันครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าบริเวณนี้เป็น ยางพันหกร้อยเนื้อที่สิบไร่นะครับ วันนี้ผมมาเก็บยางขายนะครับ รอบที่สามนะครับ ข้ามเดือนมกรามาหน่อยนะครับ ไม่กี่วันนะครับ ก็อันนี้เป็นสวนข้างๆกันนะครับ ปลูกได้ประมาณสองปีแล้วนะครับ เป็นยางพันหกร้อยที่ปลูกระยะนี่นะครับ ช่องไฟช่องตรงนี้หกเมตรนะครับ ระหว่างต้นนี่สองเมตรนะครับ ผมจะพามาดูนะครับว่า ยางอายุสองปีนี่ต้นมันขนาดไหนนะครับ ก็เท่าที่ผมสัมผัสยางพันหกร้อยมานะครับ ก็คือมันทนต่อโรคนะครับ แล้วก็การปลูกบนเขานี่รู้สึกว่าเท่าที่สังเกตดู มันค่อนข้างจะชอบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเมื่อสองปีที่แล้วนี่ก็เป็นพันหกร้อยนะครับ แต่อายุยางเขามากกว่าสวนฝั่งผมนะครับ ของผมประมาณสิบแปด สิบเก้าปีนะครับ ฟากนี้นะครับ แต่ของเขาน่าจะเกินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ฝั่งนี้ที่เขาตัด ไม้ทิ้งไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ก็มาปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ มันค่อนข้างจะสูงชะลูดเลยนะครับ เขาค่อนข้างจะดูแลดีนะครับ ก็ ช่วงที่ปีแรกๆที่เขาปลูกนะครับ เขาก็จะเอาสับปะรดมาปลูกนะครับนี่ครับเขาเพิ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนตรุษจีนนี่เขาตัด ตัดอ่าหน่อแล้วก็เง่า เอาไปขายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขาเอารถไถเข้ามาทำการไถ คิดว่าน่าจะเป็นเตรียมไว้สำหรับปลูก สับปะรดในรอบถัดๆไปนะครับ เพราะว่า คงจะต้องปลูกไปเรื่อยๆจนฝายางจะ กรีดให้น้ำยางได้นะครับ อ่าก็จะพามาสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่าอ่าสวนยางมีอายุสองปี อ่าต้นขนาดไหนนะครับ ก็นี่นะครับ ตามที่ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ขนาดต้นจะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ช่วงที่เราปลูกที่ยางยังกรีดให้น้ำยางไม่ได้นะครับ ก็อาจจะช่องนี้อาจจะทำประโยชน์ก็คือการปลูกมันนะครับ หรือไม่ก็ ส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นก็จะปลูกสับปะรดนะครับ การปลูกสับปะรดนี่ก็คือเราได้ข้อดีนะครับ ก็คือเวลาเราให้ปุ๋ยให้ยาเนี่ย ต้นยางเราก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือการปลูกสับปะรดเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้เขาเอาออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของหญ้านะครับ ไม่ให้สวนยางที่ของเราที่ยังกรีดไม่ได้นะครับ ช่วงระหว่าง หนึ่งถึงแปดปีที่ยังกรีดไม่ได้นะครับ ก็ ช่วยคุมหญ้าไปในตัวนะครับ ไม่ให้สวนเรารกให้สวนเราสะอาดนะครับ นี่ครับ ยางแปลงนี้ก็เขาเจ้าของเขาดูแลค่อนข้างจะดีนะครับ ดูจากลักษณะลำต้นแล้วมีการแต่งกิ่งแต่งอะไรนะครับ ค่อนข้างจะดูแลถึงนะครับ นี่ครับ ก็ผ่านมาเห็นทุกวันเลยนะครับ สวนแห่งนี้นะครับ เพราะว่าผมจะมากรีดยาง แทบจะวันเว้นวันเลยนะครับ เพราะว่าผมมากรีดฟากนี้สิบไร่แล้วก็ฟากทางนู้นอีกยี่สิบไร่นะครับ ก็มันมียางฝั่งนู้นของเขาอีกนะครับ เป็นยางแก่เหมือนกัน เป็นยางเขาไม่ได้กรีดมาปีกว่าแล้วนะครับ คิดว่า คงน่าจะขายไม้แล้วนะครับ แต่คงอาจจะรอราคารอคนมาซื้อก่อนนะครับ นี่ครับ ยางพันหกร้อยก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่อยู่บนเขาแบบนี้นะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ เป็นเนินเขาเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ยาง ก็ยางพันหกร้อยนะครับ มันก็สังเกตง่ายๆ จะต่างจากสองห้าหนึ่งนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ใบมันจะนี่นะครับ มันจะออกสีแดงๆนะครับ แดงๆน้ำตาลนะครับ เวลามันมันเหลืองนะครับ แต่ว่า ใบพันสองห้าหนึ่งเวลามันเหลืองมันอะไรเนี่ย มันจะออกสีเหลืองเลยนะครับ มันต่างกันตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างความสูงของลำต้น สองห้าหนึ่งนี่มันจะพุ่มมันจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็ต้นค่อนข้างจะเตี้ย แต่ว่าพันหกร้อยเนี่ยสังเกตลำต้นนะครับ มันจะสูงแล้วก็ชะลูดขึ้นไปนะครับนี่ครับ ก็เท่าที่ดูก็เมื่อกี้ผมลองวัดดูแล้วนะครับ เขาปลูกระยะหกคูณสามนะครับ ก็ไร่หนึ่งก็สำหรับ ระยะหกคูณสามก็จะปลูกได้ประมาณแปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าต้นนะครับ ก็ ถ้าใคร มีพื้นที่ ในเขตชนบท เอ่อเป็นพื้นที่ที่สูงๆแบบนี้นะครับ ผมก็ว่าปลูกยางพันหกร้อยทิ้งไว้ก็ดีนะครับ เผื่อเวลาช่วงที่เราเกษียณแล้วหรือว่าไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย ก็จะมาใช้เก็บกินตอนช่วงเราเกษียณอายุได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกตอนนี้ก็นับไปอีก เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ฝ่าที่ยางมันจะเริ่มกรีดได้นะครับ อย่างสวนที่ผมกรีดอยู่นี่ค่ะอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะให้น้ำยางที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ พันหกร้อย นะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บผมเก็บยางนี่คือมาเก็บสามสวนนะครับ แต่ว่ารอบนี้มันเป็นรอบสุดท้าย แทบจะเรียกว่าได้ว่ารอบท้ายๆแล้วนะครับ เพราะว่าต้นยางของผมนี่มัน เป็นใบหล่นมาแล้วนะครับ มันแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ก็ กรีดออกมาก็ยางไม่ค่อยจะไหลแล้วครับ สังเกตได้ว่ายางที่ได้มาก็ ก้อนค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่า น้ำน้ำนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ เนื้อยางค่อนข้างจะมีความแข็งมากๆเลยนะครับ ก็หลังจากเก็บสวนนี้เสร็จสิบไร่ก็จะข้ามไปอีกฟากนะครับ เป็นภูเขาเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ก็งวดที่แล้วขายได้ประมาณเก้าร้อยกว่าโลนะครับ แต่งวดนี้คงตั้งเป้าไว้ประมาณห้าร้อยโลนะครับ ราคาตอนนี้หน้าร้านอยู่ที่สามสิบสองบาทนะครับ ก็คิดว่า เอ่อ ถ้ายางแห้งประมาณนี้ทางร้านน่าจะบวกให้อีกประมาณสองบาทนะครับ เนี่ยครับ วันนี้หมอกค่อนข้างจะลงจัดเลยนะครับที่สวนนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับวันนี้ แต่ว่าช่วงที่ สองสาม วันที่ผ่านมาอากาศจะเย็นก็จริง แต่ว่าต้นยางมันไม่มีใบแล้วนะครับ ก็น้ำยางค่อนข้างจะน้อยนะครับ ช่วงนี้ใครผ่าแล้งก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีกรีดวันหนึ่งวันเว้นสองเว้นสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่สภาพต้นยางของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับ ก็ เก็บกินยาวๆครับต้นยางครับเนี่ยครับ ถ้าเราปลูกวันนี้ก็นับไปอีก เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ส่งต่อเป็นสมบัติที่ส่งต่อให้ลูกหลานเราได้เลยนะครับ รวมถึงตัวเราด้วยนะครับในช่วงเกษียณนะครับ เป็น อาชีพหนึ่งที่มั่นคงแล้วก็ ลงทุนหนเดียวนะครับ แล้วก็ เก็บกินได้ยาวๆครับ นี่ครับ อันนี้ หมอกลงจัดเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักนี้ผมก็จะไปเก็บ ยางอีกฝั่งแล้วนะครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับว่ายาง หนึ่งพันหกร้อย ปลูกที่ระยะเวลาสองปีต้นประมาณไหนนะครับ ก็ขนาดลำต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ที่ผมถ่ายทำขึ้นมาก็ สำหรับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าก็จะมาทำเนื้อหาให้ดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ